เฮ้ยทุกคนตอนนี้ตายแล้วตัวใหญ่ด้วย
อันนี้กล้ามเหลือง
โอ้ทุกคนใหญ่มากตัวใหญ่มากค่ะทุกคนกล้ามเหลือง
ท่านผู้ชมกุ้งติดตะข่ายนะครับ <laughs> ได้กุ้งฟรีตัวนึงเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ลงแล้วก็ทิ้ง
เอ้าเฮ้ย ของจริงบอกแล้วว่าไม่เคยพลาดนะคะ
นี่
ตรงนี้นะคะหันดูซ้ายหน่อยโดนหนีบไปแล้วค่ะทุกคนล่าสุด
นี่เจ็บ ถวายตรงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมออกมางมกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องจากว่าน้ำมันขยับลงมาถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะมันก็ลงมาเยอะพอสมควรแต่ก็ยังปริ่มตลิ่งอยู่นะครับ
แต่ถือว่าเยอะ
ถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ยครับดูท่านผู้ชมดู
ถือว่าเยอะมาก ไปดูคลิปได้เลย
นี่มันเพิ่งลงมานะปกติมันขึ้นมาบนถนนเนี่ย
ตอนแรกตรงที่เราเคยถ่ายตรงนี้คือบ้านร้างแล้วก็น้ำจะต่ำกว่าถูกปะ
มันเห็นตื้นมาก ใช่จากที่เรางมเมตรก็เป็น2เมตร2เมตรกว่าๆจากที่เรางม2เมตรก็เป็น4เมตรกว่าๆประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้จะมาลุ้นด้วยว่า จะมีตัวเปล่า นะครับพ่อลองชะลอเรือแป๊บนึงเลยพ่อท่านผู้ชมดูหมายนะครับนี่หมายเป็นบ้านร้างนะครับก่อนลงน้ำเราก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพ่อขยับเรือให้นิ่งให้หน่อย นะครับ ผมก็จะดูน้ำนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับให้กำลังใจน้องด้วยนะครับน้องไม่ได้งมประมาณ6เดือนหรือ5เดือนจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่จังหวัดไหนชมคลิปงมกุ้งน้องมากนะครับ ไปท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าลงน้ำกันนะมาลุ้นกันว่าวันนี้โอกาสที่จะได้ตัวมีไหมนะครับเพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนน้ำอย่างนี้ไปเพื่อการเสียเวลาไปครับผม
บรรยากาศ
พ่ออยู่เฉย เอาครับท่านผู้ชมเรามางมถัดจากบ้านร้างมาหน่อยเพราะว่าสวะตรงนั้นมันก็มีเยอะนะครับมันกำลังโถมมาเดี๋ยวเรางมจากตรงนี้ไล่ไปหาตรงนู้นนะครับ
เปลี่ยนมานิดหน่อย
ไม่ได้เปลี่ยนก็คืออยู่โซนเดียวกันแหละแต่แค่หลบสวะมาให้มันเข้ามาก่อนเพราะว่าถ้าสวะเยอะๆแน่นๆมันอันตรายสำหรับผมไปท่านผู้ชมขออนุญาต
โอเคโอเค
เตรียมตัวลงน้ำท่านผู้ชมอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมือเปล่าแล้วก็มีคนถามหลายๆท่านบอกว่ามิสเตอร์สันเนี่ยงมกุ้งมีแบบมีพี่มิสเตอร์สันเนี่ยทำไมได้ไวจังคือคลิปอ่ะมันยาว 2-3 ชั่วโมงผมตัดย่อลงมาให้สั้นที่สุดบางทีงม100 เมตรไม่ได้กุ้งก็มี200 เมตรได้กุ้ง2ตัวตัวก็มีนะครับผมตัดคลิปมาให้สั้นที่สุดบางคนแบบว่าพอไงเห็นคลิปว่าจับเอาจับเอามันไม่ใช่ผมพยายามบอกในคลิปแล้วนะครับและการงมของผมมันคืองมหลับตาใช้มือสัมผัสตามซอกหินมันด้วยความชำนาญประสบการณ์งมมาเกือบ20 ปีผมจะรู้จุดแนวบ้านผมหมดเลยว่าตรงไหนมีห่วงยางตรงไหนมีตอไม้ตรงไหนมีโขดหินตรงไหนที่กุ้งมันจะอยู่แล้ววิธีตะปบทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ถามว่าผมไปงมที่อื่นได้ไหมได้แต่ต้องมีคนชำนาญพื้นที่ในการงม
คนที่มาดูใหม่ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆเราได้มีหลายคลิปมากที่บอก
ใช่ พยายามดูคลิปผมให้จบก่อนแล้วก็ดูเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่างมกุ้งเห็นจับง่ายจับง่ายมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมบอกแล้วว่าคืนนึงผมงมตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 4บางทีอยู่ในน้ำประมาณ20 กว่ากิโลเมตรก็คือ100 เมตรตัวหนึ่ง200 เมตรตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่แบบว่าจะง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผมก็บอกในคลิปตลอดไม่การเสียเวลาขออนุญาตเปลี่ยนตัว ลงน้ำก่อน เราจะเหลือแต่กางเกงเจเพสอย่างเดียว
นี่ ขออนุญาตไปถ่ายข้างล่างนะคะ ลงไปแล้ว
ท่านผู้ชมผมยืนไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
เหลือเข้าไปริมตลิ่งอ่ะ ตลิ่งยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงใช่ไหม
ถึงแล้ว
ถึงอะ
ครับ ครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ ลูกชาย มาครับพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มงมกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เฮ้ยได้มาแล้วค่ะทุกคนตัวแรก เฮ้ยแต่เฮ้ยสัน ได้แล้วได้แล้วทุกคนไหนไหน ใสสวย เป็นไงบ้างตัวแรกของเราเป็นกุ้งกล้ามเหลืองวะ
กล้ามเหลืองกันตัว
กล้ามเหลืองตัวแรก
ไม่ใหญ่
เป็นไงบ้าง
แต่ก็ น้ำลึกเอาเรื่องเลยประมาณ 2 เมตร
ถือว่าไง
50ได้ ครับไม่การเสียเวลางมต่อครับ
ทุกคนตอนนี้สันก็ดำ มาได้พักหนึ่งแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือลุ้นที่สุดเลย เราไม่ได้คาดหวังมากเลยนะ วันนี้ น้ำมันเยอะมากเอาไปนู่นแล้วค่ะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ได้แล้วตัวใหญ่ด้วย ว้าไหนชูให้ดูหน่อย
อันนี้กล้ามเหลือง
โอ้ทุกคนใหญ่มาก เป็นไงเป็นไงวันนี้รู้สึกไงตัวเนี้ย
แต่น้ำลึกเอาเรื่อง
น้ำเยอะน้ำเยอะใช่ไหม
น้ำเยอะเอาเรื่อง
เฮ้ยสัน
มาที่เกาะ
ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนกล้ามเหลือง นี่
กระชอนก็ไม่ได้มาท่านผู้ชม
คือที่ช้อนไม่ได้เอามาไม่พร้อมเลยวันนี้
ใช่คือมา
ก็คือโยนเข้ามาแล้วก็น็อกกุ้งเลยนะทุกคน
sample เลย
มาแบบเรียวๆเลย
เรียวๆเลย
โอเคค่ะ
เอาครับท่านผู้ชม เราก็สุดแล้วนะครับ ได้มา2ตัวถือว่าโอเคน้ำลึกมากแล้วหลุดไปประมาณ 5-6 ตัวนะที่สัมผัสโดนก็ไซส์ขีดกว่า2ขีดขีดครึ่งนั้นแต่ตัวเล็กเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ น้ำลึกมากขนาดปกติที่ผมยืนตรงเนี้ยมันแค่หน้าแข้งเองถ้าดูคลิปเก่าๆนั้นยิ่งออกไปตอนเนี้ยมิดหัวแบบ ประมาณนัก2 เมตร
คือคงงมไล่จากข้างบนลงไปข้างนอกกันเหรอ
ใช่งมน่าจะขดหินลงไปข้างนอก
แล้วก็หดหินก็อันตรายดูดิ
นี่แผลแป๊บเดียวแผลเต็มมือเลย
ช่องรูแบบอยู่ช่องรู
แป๊บเดียวเนี่ย
ทุกคนดูแผลดิ
ท่านผู้ชมเป็นการเสียเวลาเลยเปลี่ยนหมายใหม่กัน เนี่ยอยากให้รู้ว่าเนี่ยครับท่านผู้ชม มันก็มีแบบ คือผมงมเน้นนานเน้นไกลนะครับที่ได้เยอะงั้นไม่เป็นการเสียเวลาไปครับ นะครับท่านผู้ชมมาถึงหมายในตำนานนะแต่ดูน้ำเดี๋ยวโอ้โหเกือบขึ้นแท่นท่านผู้ชมดูเลยพ่อฉายไปที่ศาลาหน่อย
ทุกคนหมายนี้เป็นหมายที่นี่ค่ะ
เมื่อก่อน ผมมุดเข้าไปใต้นั้นได้นะครับลงนะ
ระวังระวัง
น้ำลึกจัด
ไป
ไปลง
ลึกไหม กี่เมตรเนี่ย
เยอะลึก น่าประมาณ4-5 เมตรต้องมี
โอเค
ครับท่านผู้ชม กุ้งติดตะข่ายนะครับ
ดู กล้ามอยู่ข้างล่างเอ๊ะกล้ามอยู่ในตะข่ายอันหนึ่งอะ วะ
เกือบตายนะ
ดีนะมาเจอก่อนใช่ปะ
<laughs> ได้กุ้งฟรีตัวนึงเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ลงแล้วก็ทิ้ง
ไม่ดีเลยเนาะแป๊บนึงวะ
โอ้โหนี่ตัวหนึ่ง
ฮะ
กุ้งแต่เน่าไปแล้ว
เสียดายดูดิเสียดายว่ะแล้วคนแม่งก็ทิ้งเนาะมั่วเลยเนาะ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
มีอีกไหมเนี่ย
โหดูดิทุกคนดูกล้ามมันติดอยู่นี่อยู่เลยตะข่าย คนที่หาปลาแล้วทิ้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ลงแล้วทิ้งเลย
ลงแล้วทิ้งเลยนะทุกคนแบบนี้
ดี แต่อย่าทำบ่อยแล้วกัน เอาขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวสั่นให้สันทุกคนเดี๋ยวสันเอาขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวเอากุ้งเก็บก่อน
นะครับหมายสูตร
อันนี้หมายที่ว่ามาทีไรนะคะบอกเลยไม่เคยพลาดแน่นอนแต่ว่าวันนี้น้ำลึกมากทุกคน ตอนแรกตรงนี้คือแบบมันจะไม่ขนาดนี้อะทุกคน สันมางมตรงนี้จะเป็นช่องรูข้างล่างอยู่นั่นเนี่ยไอช่องตัวเนี้ย เอ้า เฮ้ย ว้า
หืม
ของจริงบอกแล้วว่าไม่เคยพลาดนะคะตรงนี้นะคะหันดูซ้ายหน่อย
หนีบ เจ็บชิบหายตัวนี้
โดนหนีบไปแล้วค่ะทุกคนล่าสุด
โอเค
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเก็บก่อนค่ะ
วางเลยปล่อยเลย
โอเค
อันนี้น้ำลึกมาก
บอกท่านผู้ชมอยู่ตอนแรกช่องตรงนี้มันลึกมากเลยเอ้ยมันตื้นเนอะ
มันมีความชำนาญ
ตอน
ตรงนี้มีพงตาหนึ่งพง
หมายเด็ดเลยไง
เดี๋ยว
หมายเด็ดหมายประจำ
งมต่อครับท่านผู้ชม
ไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมายแล้ว ท่านผู้ชม ในของงมอีกสักทีสองที
ตรงนี้ลึกกว่าปกติเนาะลึกเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นแล้ว
ลึกกว่าเยอะ ที่เราไม่ได้ออกไปงมน้ำนอกเลยนะเพราะน้ำมันยังแรงด้วยแล้วก็ลึกด้วย
ข้างในก็แรงแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป
เปลี่ยนหมายครับ ครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะงมหน้าเขื่อนเราอีกสักหมายสองหมายพอแล้วครับวันนี้เรามาเช็คนะครับเพราะน้ำยังลึกอยู่นะครับ
ไม่ไหวด้วย
ใช่
โอเค
น้ำแรงด้วยครับท่านผู้ชมดูเนี่ยดูน้ำเนี่ย
ไปค่ะ ทุกคนดูความน้ำนี่
ไหลไปเลย แรงมากเพราะว่ามันยังไม่หมดหน้าน้ำ
ความไหลแรง ขนาดเรือโยงยังเรือโยงอ่ะเรือยนต์อ่ะยังใช้
6 4 ลำ 4 5 ลำ
สี่ลำลากเลยอ่ะ
4 5 ลำมาท่านผู้ชมงานเสียละโอเคครับผม
ตรงนี้น้ำแรงมากทุกคน ดูดิ น้ำแรงมากเลยค่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้อ๋อนี้ ได้มาแล้วค่ะอันนี้ ได้แล้ว
ท้องโป่ง
แป๊บนึงกบ อ่ะ ชืบจะหนีบกว่าปะเนี่ย
ไม่หนีบหรอ
คนนี่ ถือว่าไซส์นี้ก็ต้มยำได้
ใช่
<laughs> เก็บค่ะ
น้ำแรงครับท่านผู้ชม
ตอนนี้สันออกไปงมน้ำนอกนะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมนะ ออกไปนอก โอ้ย
ท่านผู้ชมไม่ไหวนะครับน้ำแรงมากเลย ลึกมากเลย
สู้ไม่ไหว
ไม่ไหวครับนี่งมมาชั่วโมงนึง เดี๋ยวไปสรุปผลงาน เหนื่อยมากจริงครับ
ป่ะ ป่ะ
ท่านผู้ชมน้ำแรงไม่แรงดูนี่
อุ้ยปลากระโดด
ปลาเล็กกว่าซิวอ้าวซิวหกมาแปบเยอะ
ก็คือ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก
เหนื่อย
ก็คือพอก่อนพัก
พอก่อนแล้วก็กว่าจะงมได้ต้องรอให้น้ำขยับลงอีกสัก2 เมตร
ก็รออีกประมาณนู่นเลยอะน้ำลดเลยเนาะ
ใกล้ๆนะใช่
โอเค
หลายเดือนมาขนาดนี้ถือว่าโอเคนะแต่ ท่านผู้ชมดูนี่ดูน้ำดิให้ดูน้ำดิเพราะดูเลยดูครับดูนี่
ไม่ไหว สู้แรงไม่ไหว
ดูความไหลแรงของน้ำดิ ท่านผู้ชม
เนี่ยทุกคนดูความแรงดิ ไหลไปเองนะเนี่ยน้ำอะไม่ได้พายนะเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงบันไดแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวดูความแรงนะไม่ได้พายนะเนี่ยดูดิเหมือนมีคน <laughs> เหมือนสตาร์ทเรือต๊อกต๊อกต๊อกอะ
แรงจัดแล้วน้ำตรงนี้มันลึก
ตอนนี้แผ่นก็เกาะไปเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปบนเขื่อนใช่ไหม
ใช่
อืม
เหนื่อยเรา ผมต้องว่ายย้อนน้ำนะผมไม่ตามน้ำเพราะว่าถ้าตามน้ำมันปล่อยตัวไหลลงมาตามน้ำมันจะ เวลามีตัวเบ็ดมีตอไม้ ที่มันอยู่กับตอ เวลาเราไหลตามน้ำลงมามันจึกง่ายทันทีแต่ถ้าเราว่ายสวนน้ำไปโอกาสเราขี้ได้ไงแต่เข้าใจไหมเวลางมตามน้ำตัวมันไหลมาปี๊ดใช่ไหมเวลามันกระแทกอะไรมันเจ็บ เวลาเบ็ดมันห้อยอยู่กับตอเงี้ยมันเกี่ยวจึก เข้าใจไหม ผมถึงหมดน้ำท่านผู้ชมไปสรุปผลกันครับ เอาครับท่านผู้ชม ผลงานงมกุ้งวันนี้งมมือเปล่าท่านผู้ชมดูบาดแผลเลยเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับใช้เวลางม1
อืม
ชั่วโมงนะครับผมบอกว่าพยายามบอกให้กับพี่ๆน้าท่านดูคลิปผมให้จบก่อนว่าผมบางทีงมตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 4อยู่ในน้ำงมประมาณ20 กว่ากิโลเมตรนะครับแล้วผมตัดย่อคลิปให้มันสั้นที่สุดเพื่อให้พี่ๆน้าดูและเข้าใจส่วนคลิปนี้ใช้เวลางม1 ชั่วโมงนะครับถือว่าโอเคไหมถามว่าผมไม่ได้งมหลายเดือนออกมางม1 ชั่วโมง แต่ก็หลุดไปเยอะนะครับและที่สำคัญไซส์เล็กๆนิ้วก้อยนิ้วโป้งกุ้งไข่ผมปล่อยนะครับแต่กุ้งตัวนี้ท้องโพงนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ฉันน้องก่อนแล้วกันเพราะว่าอยากทานไม่ได้ทานมานานแล้วครับแต่เราก็กินอยากกินเราก็กินครับท่านผู้ชม
ฝากคลิปต่อไปด้วยว่าจะทำอะไร
ใช่ แล้วก็รอดูทำข้าวแล้วก็ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจจากพี่ๆนะทุกท่านหน่อยครับว่าคลิปนี้สนุกหรือไม่สนุกและชมจากจังหวัดไหนนะครับผมขอขอบพระคุณจากใจจริงจริงๆครับ นี่ก็คือหายซ่าในการงมกุ้งแล้วนะครับ <laughs> รอน้ำปกติน้ำแรงมากน้ำเชี่ยวมากและลึกมากยังลึกอยู่นะครับ
แน่นจมูก
แน่นจมูกแน่นหูเพราะว่าไม่ได้งมมา5 เดือน ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ยังปวดกรามปวดหูอยู่ท่านผู้ชมอ่ะไม่มีมากครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องมาหน่อยนะครับบ๊ายบายครับผม